เดี๋ยวลองเลาะดูเรื่อยๆว่าคืนนี้จะได้กี่ตัว เอาสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มพอละ เลาะแถวบ้านครับ รอดูว่า ปลารวมได้กี่ตัว ตอนนี้ได้มา2 ตัวละ ไปลุยกันต่อ Let's go ดูแอบข้างๆดูไซส์ดิ อ้วนตาบ อ้วนตาบ ดูเพ ดูเพ กลางหัวฮะ สวยๆ หวานเจี๊ยบเลาะเก็บไป เอาดิอยู่ขอบปูนเลย ไปเก็บไปตัวที่สองตัวแรกไอช่อนใหญ่ นี่นิน นอนอยู่ขอบเลย ว่าจะไม่ยิงนะตอนแรกดูดิ แผลที่สอง กำบาลเหมือนกัน <laughs> โอเคสะสมไป ตัวสมอยดันห้าว เหรอ โอ้โห ตัวแค่นี้ห้าวจัดไม่กลัวอะไรเลย เมื่อกี้เข้าไปเวิ้งนี้ เข้าไปเวิ้งประจำเนี่ยได้มาอีก3อีก4 ตัว ใส่ดีๆเลย เวิ้งนี้ผมเข้ามาบ่อยอยู่ เป็นเวิ้งไงปลามเข้าไปนอน ถ้ายิงโดน ทั้งหมด ได้เพิ่มอีก6 ตัว นี่ก็ได้เพิ่มมา3ยิงพลาดไป3ตัวยังใหญ่เลยยิงพลาด นี่ เก็บศพเก็บศพนี่ดูตัว ตัวกำลังกินมันตัวใหญ่กว่านี้ที่ยิงพลาดใหญ่กว่านี้ สัก5 ขีดได้ตัวนั้น ไปลุยต่อยาวๆ 4-5 ทุ่มค่อยกลับบ้าน นี่ แล้วไอช่อนในถุงไอช่อนตัวแรก อ้วนตาบตัวนี้ นี่ ไปลุยกันต่อลุยกันต่อ พอแล้ววันนี้พอแล้ว4 ทุ่มพอดี เลาะแถวบ้านพอได้ตัวอยู่ฮะ เดี๋ยวให้ดูผลงานพอได้อยู่ถ้ายิงโดนได้เยอะกว่านี้นะยิงพลาดไปประมาณ ยิงพลาดไป4 ตัวไปดูผลงานกัน เหมือนเดิมครับถุงท้ายสุรศักดิ์ครับ มันหมานเพราะลายเซ็นตัวนี้นะ ช่างน็อตเหมือนเดิมครับลูกดอกอาจารย์ครับ นี่สมใจ นี่ ปลาพอได้กินนะแต่ว่าพอได้กิน สมใจตัวนี้ผม13 มิลนะ13 รู 6ผมชอบนิ่มๆนะยิงตอนคืนยิงข้างฝั่ง13 รู 6ดีเลยกำลังดีนิ่มดี ถ้ายิงตอนเช้าอะ14 รู 5ดีเลยไป โอเคครับผมฝากผลงานฝากติดตามไว้ด้วยฝากติดตามกลุ่มติดตาม ช่องน้าจั้มไว้ด้วยครับไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ